สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการ ลงโปรแกรม camfrog ให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับสมมติถ้าท่านอยากเข้าห้อง สาวกเพจของ Short Girl นะครับผม วันนี้ก็เปิดมาเลยครับ Short Girl แฟนเพจนะครับผม จะมีลิงก์ข้างล่าง ของปูโกะ นะฮะกดดาวน์โหลด camfrog.co.th/ นะครับ เปิดขึ้นมาเลยฮะ จะเข้ามาในหน้าเว็บของ camfrog Download นะครับผม รับฟรี camfrog Video Chat นะฮะกดดาวน์โหลดฟรีครับ กดดาวน์โหลด now ฮะ อย่างอื่นไม่ต้องสนใจมันครับผมกดดาวน์โหลด รอสักครู่ฮะ Thank you of downloading นะฮะ เดี๋ยวก็จะขึ้นมาถ้าท่านใช้ Internet Download Manager นะครับ กดดาวน์โหลดฮะ ไฟล์ก็จะเป็น 8.5 เมกนะครับผมกดดาวน์โหลดฮะ ใช้เวลาไม่นานครับไม่ถึงประมาณ 4-5 วินาทีก็เรียบร้อยนะครับผมในการดาวน์โหลดแต่ละครั้งนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ อินเทอร์เน็ตของท่านนะครับกดดาวน์โหลดเลยครับกดเปิดขึ้นมานะครับเปิดไฟล์ขึ้นมา กด Inkjet Install ภาษาไทย ตอนนี้เปิดผมลงโปรแกรม เรียบร้อยแล้วครับในการลง camfrog นะฮะ เสร็จสิ้นในการลงนะครับ ตอนนี้ผมจะมา ขั้นตอนลงทะเบียน การ ก่อนอื่นที่ท่านจะเข้า camfrog ได้ท่านก็ต้องมี ID นะฮะ กดย้อนกลับครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดู ตรงนี้นะครับ ท่านจะได้หน้าตามาเป็นแบบนี้แล้วนะครับถ้าเปิดโปรแกรมขึ้นมาเป็นโปรแกรมแชท 6.5 นะครับลงทะเบียนครับ ชื่อ อันนี้แล้วแต่ท่านจะสะดวกตั้งเลยฮะผมจะใช้แบบว่า ID แบบธรรมดา นี่ผมได้ ID มาแล้วนะครับ อันนี้คือ password ของท่านนะฮะ แล้วก็มาเพศ ขอให้ตรงกับที่ท่าน user ใช้นะครับ ถ้าท่านอายุยุดหญิงก็ใช้เพศหญิงนะ ถ้าท่านใช้ชายก็ใช้ชายฮะ วันเกิดเดือนปีเกิด อะไรก็ได้ครับ จะตรงของท่านไม่ตรงของท่านก็แล้วแต่แต่ขอให้พศเนี่ย คริสต์ศักราชเนี่ยขอให้เกินอายุ 18 ปีขึ้นไปนะท่านจะได้สามารถเข้า ห้องโซน 18 บวกได้นะครับใส่อีเมลครับ ได้แล้วนะครับที่อยู่ อะไรก็ได้นะครับผมแล้วแต่ท่านนะกดลงทะเบียนครับ นี่คือการเสร็จสิ้น ของการลงทะเบียนเรียบร้อยนะกดเข้าสู่ระบบเลยครับ ได้แล้วนะครับตอนนี้เรา ได้โปรแกรมแชท เราพร้อมที่จะเข้าห้อง ห้องไหนก็ได้นะครับผม คือตอนนี้ไม่มีห้องนะฮะไม่มีผู้ติดต่อก็คือเหมือน ID ใหม่นะครับผม ก็คือถ้าอยากจะเข้าห้องนะครับเปิดโปรแกรม Facebook ขึ้นมาฮะ ของโปโกะข้างล่างแฟนเพจมันก็จะมีขึ้นนะฮะว่า มี ชื่อห้องอยู่นะครับ นี่ฮะชื่อห้องนี่คือชื่อห้อง Show Hot Girl นะครับผมกด copy อ่ะ ไม่ว่าจะห้องไหนห้องอะไรนะครับ มันก็จะคล้ายๆแบบนี้นะชื่อห้องอ่ะกดคลิกขวาครับกดลากแล้วคลิกขวานะครับกด copy อ่ะ ไปตรงที่รูปบ้านขวามือ จะเป็นรูปบ้านชื่อห้องสนทนา มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ สักครู่นะครับ เป็นรูปอย่างนี้นะครับกดเข้าไปเลยฮะ มันก็จะหมุนรอสักพักหนึ่ง ตรงขวามือ ตรงช่องตรงนี้ฮะที่ผม หมุนอยู่นี่นะกดคลิกขวา คลิกหนึ่งทีฮะให้ชื่อมันหายไปแล้วกดคลิกขวาครับแปนครับ ชื่อห้องนะครับกด enter เข้าไปเลยครับ เราก็เข้าสู่ Welcome to Show Hot Girl Video Chat Room นะครับผมกดเข้าตกลงครับผม นี่คือบรรยากาศในห้องของเรานะครับผมตอนกลางคืน 3 ทุ่มกว่าๆเข้ามาแล้วเรายังตรงนี้ห้องเรา ยังไม่มี ชื่อห้องที่เรา เข้ามานะครับ กด add 1ครั้งครับ เป็นภาษาไทย add ครับตรงนี้ก็จะขึ้นมาให้เขียนเป็นลิงก์ add ห้องกดเลยครับแล้วกดตกลง1ที ตรงนี้เรามีได้แล้วนะครับว่า มีตรงนี้แล้วสังเกตดูตรงห้อง แล้วก็จะมีชื่อห้องมา1ห้องนะครับ เหมือนกันทุกอย่างครับในการเล่นเกมฟอก ใคร Copy อะไรมาก็ Copy แล้วก็ใส่ตรงรูปบ้าน นะฮะ แล้วก็ท่านก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ ผมออก1ครั้ง แล้วผมก็เข้าไปใหม่ ดับเบิลคลิกเลยครับคราวนี้ไม่ต้องไปลาก Copy มาอีกรอบแล้วนะฮะ กดดับเบิลคลิกเลยครับ อ้าว ถึงแล้วเห็นไหมฮะ ง่ายๆครับ สำหรับท่านที่เล่นโปรแกรม ได้หมดครับ ISO Android ถ้าจะเป็น ISO ของพวก ตระกูล iPhone ไม่สามารถเข้า 18 บวกได้นะครับ ถ้าเป็น Android เข้าได้นะฮะของ 18 บวก อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่า มันเพราะสาเหตุอะไรเหมือนกันนะฮะ โอเคครับ จบการสาธิตแค่นี้ครับ ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชม นะครับผมเดี๋ยววันหลังถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหน คอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวผมจะ สาธิตให้ดูอีกรอบก็ได้ฮะ ขอบคุณครับผม